สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรลูก
ชื่อเมธครับ
ชื่อเมธ
ครับ
มาขายอะไรวันนี้
ขายข้าวหลามครับ
ในข้าวหลาม
เนี่ย
ทำเองเนี่ย
ทำเองครับ
นี่โอ้นี่ อันนี้เป็น
แม่ครับ
แม่แม่ชื่ออะไรครับ
แม่ชื่อหมายจ้ะสมหมายจ้ะ
แม่ชื่อหมาย ตอนนี้ อันนี้ถูกจังเนาะอันนี้มัดเท่าไหรครับ
มัดสามห้าจ้ะ
มัดสามห้ามีจักกระบอก
สามกระบอกอะส่งสิบราคาส่งค่ะสิบสองบาท เราไปขายสิบห้าบาท
มะมัดละเท่าไหร
มาละสามสิบห้าจ้ะ
ตกอันเท่าไหร
ตกอันละสิบสองบาทสามกระบอกก็ลดบาทหนึ่งอะค่ะ
ตก โรงพยาบาลหนึ่งถ้าไปขายต่อในเท่าไหร
จ้ะ ก็เขาขายสิบห้าบาทถ้าอย่างนี้ก็
อ๋อได้กำไรต่อ
สามกระบอกห้าสิบเขาก็ไปขายยี่สิบบาทก็ได้กำไรกระบอกกระบอกละสามบาทอะ
อ๋ออันนี้ทำทุกวันไหมเมย์ทำทุกวันไหมลูก
ทำทุกวันครับ
ทำทุกวันเนี่ย
ครับ
จ้ะ
เอาเอยไม่ไผ่ไม่ไม่มดรู้จักมดเนี่ยทำทุกวัน
มันมันมีตลอดปีค่ะ
ก็มันมีมาเรื่อยๆครับ
ไปไปรับไม้ไผ่ก็ไหน
ไม้ไผ่เอามาจากสุรินทร์จ้ะ
จากสุรินทร์
จ้ะ
อ๋อแล้วก็
แต่ไม่แต่ไม่มันมาจากพม่าจ้ะ
นี่
แต่คนขายเขาอยู่สุรินทร์
นี่
จ้ะ
เอ่อทำทำทุกวัน
ทำทุกวัน
ปกติส่งกันไหน เมดส่งกันไหนไป
ก็เขามารับหน้าบ้านเนี่ยจ้ะแล้วก็ไปขายตลาดตอนเช้าแต่เช้าไปตอนตีสามอะ
อ๋อ อันนี้เราทำตั้งแต่กี่โมงนาย
แต่เช้าเลย
แม่ตื่นตีสองนะครับ
ตีสอง
ตีสองออกไปขายค่ะถ้าทำก็ประมาณโมงนึงอะจ้ะโมงนึงอะกลับมาจากตลาดแล้วก็มาทำเลยจ้ะ
อ๋อ มาทำเลย
จ้ะ
อืมโอเค
เทเขาไว้ก็กลับมาจากตลาดก็มาทำเลย
เดี๋ยวนี้เป็นไงเม็ดขายขายได้ดีหมดทุกวันไหมแม่
หมดทุกวันค่ะ
หมดทุกวันเลย
ค่ะ
วันหนึ่งทำจักกระบอก
มันเป็นกระบอกเนี่ยมันนับไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าทำวันละสามสิบโลเลยอะข้าวเหนียว
ทำเป็น ข้าวเหนียวสามสิบโล
จ้ะ
ตั้งข้าวเหนียวดำและข้าวเหนียวขาวเนี่ย
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวดำน่าจะทำน้อยเพราะว่าคนกินน้อยค่ะ
นั่นแหละอาจจะมามาดูของอร่อยจักอร่อยอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
อันนี้ลองชิมดูนะ
นี่มันนี่อะไรคะอาจารย์อันนี้อันนี้ตัดอันนี้ส่งสี่บาท
อ๋อ อันนี้ก็มี
อันนี้ก็มีค่ะส่งราคาส่งสี่บาท
ส่งกี่บาทเนี่ยอ๋อ นี่เราตัดพร้อมใช่ไหม
ค่ะ
ต้องห่อไหม
พอจ้ะใส่ถุงน้อยๆส่งตลาด
เอาไปให้เขาไปขายตอนเช้าใช่ไหม
จ้ะ
แล้วขายจักบาท
พอไปขายห้าบาทแล้วส่งสี่บาทอะจ้ะสี่บาท
อืม ไม่หวานมากยังแบบตุ้ยๆ
ครับ
อืม อันนี้ก็บอก เราทำเองเป็นไหมถ้าแม่ไม่ทำเนี่ยทำเองไหม
ทำไม่เป็นครับ
ไอ้ผสมสูตรผสมอะไรอะ
อืม ยังไม่ได้ดูเลยครับ
เนี่ยแม่คนทำอย่างเดียวนะ
ครับ
ใส่อะไรดึงส่วนผสมใส่ผงชูรสไหม
ก็ ไม่ใส่ครับ
ไม่ใส่ ใส่กัญชา เซลเลน อืม ไอ้หัว ไอ้หัวมัน อันนี้กระบอกใหญ่นิดนึง ถ้ากระบอกนี่จกกันเท่าไหร่
จ้ะ
มันจะเท่ากันหมดเนี่ย
มันมันอันนี้มันกระบอกยาวอะจ้ะเอาเอากระบอกยาวมาไว้ทำข้าวหลามตัด
อ๋อกระหลามตัด อืม นี่ข้าวหลามแล้วมันตัดตัดจึงเป็นที่มาเขาว่าข้าวหลามตัด
ครับ
ไม่ใช่บอกไพ่นะ <laughs> ไม่ใช่ไพ่นะแต่ข้าวหลามที่ตัดขายจริงอืมวันนี้ก็สนใจมาซื้อมาหาแล้วอยู่ตรงไหนครับ เอเมดอยู่ไหน
อยู่ตรงยูเทิร์นบ้านเพิ่มครับ
เพิ่มมันเพิ่ม
มาเพิ่มเนาะ
ครับ
ทางนี้ไปทางไหน
มันจะไปเข้า
อ่ะสองสองกล้องไหน
มันจะไปเข้าตรงหลังสถานีรถไฟนะครับ
ทางบ้านเพิ่ม บ้านเพิ่ม
ครับ
บ้านเพิ่มหรือบ้านเพิ่ม
บ้านเพิ่มครับ
บ้านเพิ่ม อันนี้เขาไปทางบ้านเพิ่มเนาะ
ครับ
ในสถานีรถไฟเนาะ
ครับ
มาซื้อมาหาได้ขายจังโมงมานั่งขายแบบนี้จังโมงถ้าใครเดินผ่าน
ประมาณเที่ยงค่ะ ออกมา
ก็ประมาณสิบเอ็ดโมงประมาณเที่ยงนะครับ
ประมาณเที่ยงมาขาย
ครับ
ขายเลละไอ้เขาเรียกขายส่งขายเป็นกระบอก กระบอกหรือกระบอกเท่าไรถ้าขายขายปลีก
ถ้าขายก็กระบอกละยี่สิบบาทค่ะ
กระบอกยี่สิบบาท
จ้า
แต่ถ้ามัดก็สามกระบอกสามห้าบาท
สามสิบห้า
มันมีมันมีหลายราคานะจ๊ะ
มันมีเนี่ยแต่คนละไส้เนาะหลายไส้เนาะมันเหลือตั้งไส้
จ้า มีราคาที่ห้ายี่สิบสิบบาท
นี่หวานมันแต่ว่าไม่หวานมาก หวานขนาดนี้ดีถ้าหวานมากแบบ จะเป็นวันวาเลนไทน์ไป
ครับ
โอ้แต่ครับผมซื้อครับสองกระบอกไอ้สามหกหกกระบอกนี่เท่าไหร่นะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
เจ็ดสิบบาทนะครับจ่ายตังค์เรียบร้อย กินฟรีอีกห้าบาท ครับไปซื้อมาหากันได้อพี่น้องเด้อขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย เมตรเดี๋ยวนะ
ตอนศูนย์แปดสองอ่ะของของแม่
เมตร
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สี่แปดแปดศูนย์
สี่แปดแปดศูนย์
ครับ
แม่ชื่ออะไร
สมหมายครับ
สมหมายเราล่ะชื่ออะไร
ชื่อเมธครับ
ชื่อเมตมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
เออมีแล้ว ครับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ